สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีพขาวปู่ตาปู่คุ้มปู่บุญภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซองนิมนต์เด้อปู่เด้อ
เออ เพื่อแข้งหลายแหวนมันถือเสีย มันทางหนักสมบัติดูดิว่ามันธรรมดาเลย มา อีนางร่างน้องนี่มอนปู่ตา ปู่ที่ผักขาวมาทางหลัง มาขึ้นเงินหนัก ใช้ค่ายมือเงินหนักหนักนี่ว่ามันธรรมดานะมาจังไหนลูก
นั่งส่งออก
อันนี้ของอีนางโถบางอ่อนว่ะ อีนางโถบางอ่อน ว่าจังไหนลูก เออร่วมถวายว่าลูก ถวายช้างบุรช้างว่าสั่นทางท้าวเวสสุวรรณอืม ให้มีบุญความทางน้ำไรที่พอเออให้โปรดเปลี่ยนความทุกข์ความหนัก ความทุกข์เขเวนห่างจะเข้ามาต้องมากำมากายเจ้าพอเออทิ้งบ่ไหนทิ้งไหนว่ารักว่าดีเอาพัดพายออกไปแล้วลูกเออให้สุขภาพแข็งแรงอืมให้จิต ให้จิตมันเที่ยงมันแล้วลูกเออ จิตให้ตั้งเที่ยงอันนี้จังบ่เที่ยงแท้แปรเป็นเดียวเบาเท่า เพิ่นว่าคนเกิดมาแล้วกะเท่าเนื้อกะเหี่ยวน้ำกะยอน การเวลาเปลี่ยนแปลงทุกวันมึง นั่นนั่นคืออะไรอืมฮะ
สาธุสาธุ
ให้มิโชคมิรามิโชคมิหมานสุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อ
ครับ
มันอีหยังมาของมาฆ่าอยู่
นั่งเอาถวายตัว
โอ้ ยมันอีหยังอีหยังหนักเนาะ มาเฮ็ดอาญะอยู่
ครับ
มันเป็นจังทางตัว
อ่า
ถามว่าอีนั่งโถบางอ่อนพอเอ้ย
นิมนต์รับขันต่อเลยปู่ครับ
เออให้เว้าจักก่อนได้ยินจะเปล่าหลาย
ครับผม
ให้ฝอยจักบาทนะอืมฝอยจักก่อนเออเอามาก่อนก็ได้มายืมมา
ครับขันต่อปู่ครับของแตงโมครับ
เออของยืมน้ำแตงโม พอเอ้ยเพิ่นฝากร่วมบุญมาว่าสั่น ผู้ขากันน้ามาถวายอีพอต่างเราหล่ะว่าสั่นพระทงบุญไป เอาให้ใจเริ่มใจเริ่มแล้วลูกเด้อให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมากิจการงานให้ลูกร้านใจเริ่มก้าวหน้าทุกผู้ทุกคนรำรำรวยรวย
ค่ะอันนี้ของ
อันนี้ของผู้ใด
ของยิมปู่
ยิ้ม
อันนี้ของดิมว่ะ
เอฟซีฝากมา
เอฟซีฝากร่วมมือมากับทางช่องยิ้มแล้วรวยนะพ่อนะมีแต่ยิ้มกับยิ้มเห็นไหมอยู่ดากรถน่ะไม่ได้เลยว่าสั่นว่า บ่ได้ว่ายิงว่าหนาก็เอามาจากตัว
งวดหน้าสิ
เขาไม่ขายก็ได้ยืมเขาไม่ขายก็ได้
งวดงวดหน้าจะได้ติปู่
ว่าได้จังไรว่าได้จังไรก็มักสิให้จับฉลากกินแบ่งรัฐบาล
ครับผม
เนาะ
ครับ
เร็วๆนี้เร็วๆนี้วันที่สิบหกเร็วๆนี้นะลูกนะ
ครับ
ขอให้เจริญเจริญนะลูกเด้อผู้ใดถามสะสมบุญมากก็ให้ผล เออให้ลูกนะได้รับผลรับดอกรับเบี้ยไปเออให้สุขภาพแข็งแรงให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมาให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนะลูกเด้อ
สาธุสาธุ
จะเริ่มจะเริ่มรับให้แล้วรับให้แล้ว ว่าเรื่องของอีร่างโฉมบางอ่อนเราว่า อีร่างโฉมบางอ่อนอยากคุดน้ำบ่ออยากก่อสาราอยากถางประตูโค้งในถางน้ำเพิ่มอีพอปูอนันตนาคราชสุโกธนาคราชลูกก็ร่วมทาง ชาติทุกบุญอีนางโฉมบางอ่อนไปไว้ชีวิตกรรมเว้นเว้นอีพอมาทุกมาหนักมาทุกเข็นเว้นหายแต่อีพอให้จังไรถึงไม่ถูกไม่รักไม่ถูกไม่หมายพอให้ผู้ขาถามนั่งระยะเบาผู้เดียวหลายว่าสั่น เอาอยากถามก็ถามมาอีนางโฉมบางอ่อน ว่าจังไรลูก เป็นทุกข์ใจว่าลูก
ค่ะ
เอออยากทุกข์หลายเอออยากก็ดีขึ้น
ค่ะ เพราะว่าพ่อรู้อยู่จั่งซี้นะก็เลยอยากให้พ่อเว้า
เออดี
พ่อเว้ามาโลดค่ะ
เออดีแล้วลูกดีแล้วได้รับฟังพอนะลูกเนาะเป็นยาชูกำลังใจให้กำลังใจลูกหลานทุกผู้ทุกคนยกไก่ยกไก่แล้วลูกเนาะเป็นลูกหลานพอเมื่อนั่นล่ะ เออใช้บุญองค์ปู่ที่พระขาวใช้บุญองค์ปู่ตาใช้ บุญแห่งองค์ปู่อนันตนาคราชทุกโกธนาคราชทุกหมู่เราร่วมทางทางพุทธศาสนาแล้วลูกเนาะ ขั้นเป็นชายของพอใช้บุญพอก็ได้โง่โค้งกลับขึ้นมาหากันแล้วลูกเด้อได้มาเฮ็ดมาถังมาห่วมบุญคือพอกำลังพาเฮ็ดพาถังให้อีนั่งราพอเป็นสะพานบุญ ให้ลูกหลานได้เฮ็ดได้ถังเออ นั่นล่ะ พอทางนั้นลูกหลานต้องร่วมสร้างร่วมแปลงรับกับอืม เพื่อทุกผู้ทุกคนที่ได้อยู่เย็นเป็นสุขครอบครัวที่ได้อยู่เย็นเป็นสุขแล้วลูกเด้อเพื่อพบภูมิภาคหน้าเพราะว่าเฮาปฏิบัติบ่ได้ ในเมื่อเฮาเป็นมนุษย์เฮาปฏิบัติได้แค่นี้พอก็เลยอยากให้ลูกหลานได้ร่วมถัง ร่วมบุญ ในพุทธศาสนาแล้วลูกเด้อตายไปวน วนเวียนแล้วลูกตายแล้วก็เวียนมาเกิด เออเวียนว่ายตายเกิดแล้วลูกเด้อเพราะว่าเราปฏิบัติไม่ได้เหมือนพระพุทธเจ้าเออ ปรินิพพานด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นลูกหลานคือเกิดมาในรุ่นบ่เคยเคยเคยค่ะ เออแต่มาเห็นตัวอย่างพอผ้าเฮ็ดผ้าถางเออก็จะเป็นอันนี้สงส่วนบุญเวลาพบภูมิน่ะเขาเกิดมาเขาก็จะว่าได้ลำบากลูกว่าได้น้อยเปียกเสียขาว่าได้ทุกข์ว่าได้ยากอืม เพราะฉะนั้นคนเฮาวิ่งกระต่ายวิ่งกระเกิดเกิดเป็นนั่นเกิดเป็นนี่เกิดเป็นทั้งพระเวทีเกิดเป็นผีว่าไม่ได้กะห้อนห้องถึงเทวดาฟ้าดิน เออเวลาทุกเวลาหนักกับกาพาทิ้งทักทิเออเทวดาพาดินเออทิ้งทักทิมาทอยผู้ขาได้ผัดว่า หน้าเมื่อพอหายมาเฮ็ดมาถักเออ หายถึงดูทาง ในการปฏิบัติธรรมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เวลา เวลาว่าค่อยไผแล้วลูกเด้อการเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไปทุกวันมือเด้อเพราะฉะนั้น ในเมื่อลูกหลานมีลมหายใจ นั่งบ่ท่านคืนใจอืมให้พากันเถิดครับลูกเอาตัวอย่างที่ดี เอาตัวอย่างที่ดี แม้แต่พระพุทธเจ้า ท่านก็ยังฉลาดได้นะลูกนะฉลาดได้ทุกสิ่งทุกอย่างทรัพย์สินเงินทองบ้านเมือง อีหยังเพิ่นฉลาดได้หมด เพราะเพิ่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ปฏิบัติด้วยตัวเอง จังถึงได้ลูกชั่วถึงว่าเป็นเรื่องง่ายๆแต่ว่า เฮาคอยเป็นคอยไปเฮาบ่มีมาลูกบ่คอยเฮ็ดคอยสั่งหาบาทที่บาทไปแล้วลูกเด้อเพราะทางนั้นลูกร้างก็สิจะเริ่มไปนะ คันเฮาบ่เฮ็ดบ่สั่ง สิ่งดีๆก็บ่เกิดกับเฮาเด้อลูก สิ่งร้ายๆเนี่ยสิมาเกิดเพราะว่ามันเป็นมา คิดดีทำดี บารมีถึงจะเกิด ถ้าเมื่อไหร่เฮาคิดบ่ดี ทำบ่ดี วันนี้คิดบ่ดีวันหน้าเจอ เจอสิ่งไม่ดีสำหรับตัวเองสำหรับครอบครัว เพราะฉะนั้น ลูกหลานอย่าว่าแล้วลูกเด้อ ว่าบาปบุญคุณโทษบ่มีมีลูก เออสวรรค์นรกบ่มีมีแล้วลูกเด้อจิตวิญญาณมี หูแก่งตาไก่หูแก่งตาที่เพิ่นเห็นหมด ผู้ใดให้จังไหนเพิ่นบันทึกไว้แล้วลูก บันทึกไว้ คนไม่เห็นเทวดาฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเห็นแล้วลูกเด้อเพราะฉะนั้น ลูกหลานให้ หูจักกินหูจักท่านให้หูจักแยกแยะพิจชอบชั่วดีให้มีศีลมีธรรมในมกในใจ อืม เพราะฉะนั้นอย่าเอารัดเอาเปรียบกัน อย่าเกิดเป็นคนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ เห็นผิดเป็นชอบเห็นกงจักเป็นดอกบัว เพราะฉะนั้นพิจารณาตน ฟัวรังคนอืม ปฏิบัติบ่ได้ ห่มผ้าคือๆได้ คือรังคนห่มผ้าขาวผ้าเหลืองไปคือๆปฏิบัติตนไม่ได้ปฏิบัติจิตไม่ได้เพราะฉะนั้นคนบ่ได้ห่มผ้าขาวผ้าเหลืองถ้าปฏิบัติจิตได้ คนนั้นก็ถือว่า นี่แหละทำถูกต้องนะ ทำถูกต้องบ่จำเป็นต้องดูในวัดในว่า ปฏิบัติตน ให้ได้ ค่อยได้มาถอนคน ผู้ละคนถอนคน การกระทำจากของเฮ็ดบ่ได้ มักไงไฟสูงเออ เห็นของผู้อื่นอยากเอามาเป็นของเจ้าของ ในเมื่อบ่เป็นของเจ้าของมันกับบ่ได้ก็ดีนั่นแหละ เขาเรียกว่าฉากชวนอืม ได้เป็นบางเวลา แต่เวลาเราตกอับนะลูก ใครจะไปช่วยเราได้ ผลกรรมมีจริงมันรับผลนะลูกนะถ้าเฮาเฮ็ดบ่ดีอืมมันก็มีผล คือการทำเขาเฮาปลูกเขาปลูกน้ำเป็นหนังเฮาต้องรอเวลาแม่นบ่ลูกมันต้องรอเวลาคือหนัง นั่นล่ะเฮาเฮ็ดเฮาก็ได้ มันก็สิออกไปไม่เป็นหน่วยจังซั่นล่ะคือผลกรรมคือกัน ตอนเฮาทางเนี่ย อืมมันกำลังโป่งขึ้นมามาว่า ถอดยอดดูยอดขาวมาป่าโถ ผู้ใดว่าบาปกรรมไม่จริงเนาะเพิ่นกูเฮ็ด กูปลูกต้นไม้กูกำลังงามกูเด้อันนี้คือข้างเปียกปืนนะลูกเนาะ
ครับ
กูไปได้ฉวยผ่านมานะ รู้ไหม ผลมันก็ออกมาเหมือนกัน คือการเข้าปลูกต้นไม้ต้นไหนปลูกดอกไม้แม้ว่า
ครับ
มันก็ต้องเห็นผลเห็นดอกออกมาถ้าเราทำความชั่วมันก็มีเหมือนกัน มันก็ถึงมีผลออกดอกออกใบขึ้นกัน เดี๋ยวมันก็ส่งผลให้เรารู้ แต่ ตอนเข้าปลูกบ่ท่านเห็นแล้วลูกเรา บ่ท่านเห็นหมากเห็นหน่วยบ่ท่านเห็นดอกเห็นใบ แต่ว่านานเข้านะลูก ถึงการเวลา ที่ดอกมันจะผลิออกมาถึงวันเวลาที่มันจะออกผล นั่นแหละรับเอาแล้วลูกเด้อ ใครทำแบบไหนก็จะได้แบบนั้นใครทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว จำไว้แล้วลูกเด้อคติธรรมสอนใจ ยิ่งให้ ยิ่งได้ ยิ่งเอายิ่งจน จำไว้ สิ่งไหนไม่ใช่ของตัวเอง ไม่ต้องไปเอาของเขาในเมื่อเขาไม่อนุญาต เอาไปแล้วก็เป็นบาปทางใจ เอาไปแล้วก็เป็นทุกข์ทางใจ รู้อยู่แก่ใจ กินอยู่กับปาก อยากอยู่กับท้อง เพราะฉะนั้น พ่อก็เลยสอนลูกสอนหลาน ให้รู้จัก ประมาณตน คำว่าประมาณตนคืออย่าง ให้ดูแบบพ่อเพียงกินแบบพ่อเพียง ชื่อเลขชื่อแบบพ่อเพียงว่ามันคือให้มันหมด ให้มันดูได้ มันจังบ่ไม่ผล เออ กูมักกินกูมักเล่น กูที่ต้องไว้ครึ่งนึงไม่ร้อยนึงกูต้องไว้ห้าสิบบาท กูชื่อห้าสิบบาทสมมติมันบ่ออกไหมวะกูยังเหลือห้าสิบนะ กูยังไม่เดือดร้อนครอบครัว บ่ได้เดือดร้อนเพราะเอื้อ ห้าสิบบาทนี่น้ำพ่อได้กินหอดไว้ที่สิบหกอยู่นะ นั่นเห็นบ่บาทนี่เลขออกมาแล้วอ้าววะ ไอ้แหวกไอ้วะ อันนี้บอกให้ลูกหลานคือแต่ละหน้า สมมติเขาไม่รอดหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยอืม กินห้าสิบ จะเหลือเท่าไหร่ลูก เหลือห้าสิบใช่ไหมดิ
ได้ครับ ครับผม
หน้าอะไร เท่านั้นเหลือดูเหลือเกิดแล้วลูกนังบ่เหลือร้อนเลยทั้งหมด ไม่ดูร้อยลูก กูชื่อร้อยห้าสิบ ไม่ถูกใช่ไหม
ครับ
ร้อยเงินเงินกูหมดแล้ว ห้าสิบบาทกูติดเขาแล้วนะเป็นทุกข์บ้าบาท
เป็นทุกคู่
น่าล่ะ นี่แหละเขาว่าไม่ประมาณต้น ไม่พินิจพิจารณา วันข้างหน้าเราจะอยู่ได้อย่างไร ในเมื่อเราไม่รู้จักอืม เฮ็ดเป็นชัดเป็นชวนถ้าบ่หูจักพิจารณาเมื่อเราจะถือมาหาดื่มเมื่อเราจะถือมาอ่อนบ้อนขอพออืม น่าล่ะ พ่อสอนตลอดนะลูกนะ การกินการเรียนการท่าน อืมการท่านคือหนัง การท่าน คือการวัดใจ อืมกล้าเสียสละ กล้าให้วะจังจังอืม ท่านว่ามันท่านหมดโต คำว่าท่าน เออมือรอยมึงกับแรงท่านจะหาทึกกระดาษกันนั่งเหลือนะลูกเนาะ
ครับ
ชวนนี่ก็คือชวนบุญชวนนี่ก็คือชวนกินนะลูกเด้อ เพราะฉะนั้นเธออย่าให้มันเดือดร้อนนะลูกเด้อ อย่าให้มันเดือดร้อนครอบครัว พ่อใจคือจังคือพ่อใจสั่งจังสั่งแล้วลูกเด้อการทำบุญบ่มีการบังคับกันได้ไม่ได้เรื่องอะไรใครนะลูกนะพอเฮ็ดเป็นปุ่มจูกู ให้ลูกให้ร้านเห็น เอออยากสั่งกับสั่งว่าสั่งกับว่าเป็นนะ พ่อไม่ได้ว่า ขอให้ลูกร้านมีจิตมีจิตเมตตาอืมมา ให้ลูกร้านหูจักที่ชอบชั่วดีก็เป็นพ่อแล้วลูกเด้ออันไหนสมควรอันไหนว่าสมควรอืมอันไหนว่าแม่ของแต่ของก็อย่าไปรักเลยขโมยนอนแล้วลูกเด้อมันบ่ดับบ่ดี
ครับ
เฮ็ดไปแล้วมันก็เดือดร้อนเจ้าของเข้าใจโอเค
โอเคปู่
เนาะโอเค
โอเคครับ
อย่าไปคิดอะไรให้มันมากมายอีนางโถมังอ่อน ว่าต้องคิดถึงเวลาเดี๋ยวพ่อจะประทานให้เองนะลูกนะเดี๋ยวนี้อดทนไปก่อนพ่อเข้าใจว่าลูกลำบากใจคิดมากคิดหนักไม่รู้จะทำยังไงจะให้กลับบ้านเกิดเมืองนอนได้กลับมาแน่นะลูกนะเรื่องการงานขอให้อีพ่อช่วยหน่อยอ้าวพ่อก็ช่วยอยู่ไงลูกเออตามวิถีชีวิตเนาะอืม
บ่
พ่อกระชอยคอยเปลี่ยนคอยไปลูกอดทนจักหน่อย อดทนจักหน่อยถึงได้พอตอนค่ำเข้าใจไหมอืม เดี๋ยวก็จะได้กลับมาหาพ่อเหมือนเดิมนั่นแหละไปไหนไม่รอดหรอกอืม ถามมาผู้ขายอยากถางข้าวเวทุกวันไม่พอก็ได้ถางแล้วหรือ ได้ถางแล้วนะอืม
ค่ะพ่อ
เอออดเอาลูกอดเอาผู้อื่นเขาก็ลำบากคือเฮาแล้วลูกเด้อแต่ของลำบากเขามีผู้อื่นทางลำบากก็เฮาหลายลูกอืมผู้บางคนบ่มีหอนบ้านสิอยู่เด้อลูกเด้อ บ่มีหอนอูสินอนอืม บ่มีอูนอนได้ได้ขี่รถอืมผู้บางคน มันเป็นจังซั่นอืม ผู้เขาถูกกว่าเฮากับมี เขาไม่มีอันจะกินก็มีนะลูกนะผู้บางคนได้ไปเก็บเศษขายคุณนะ อืม เขาลำบากเขาก็เป็นคนคือกันนะลูกเขาเป็นมนุษย์ผู้ทุชนคนธรรมดา แต่เป็นอย่างคนคือกันคือบอกคือกัน คือการปฏิบัติไงลูกการปฏิบัติเราไม่เหมือนกันและก็จิตใจคนไม่เหมือนกันจิตใจผู้หนึ่งถือเป็นอีกแบบหนึ่งจิตใจผู้หนึ่งถือเป็นอีกแบบหนึ่ง พอถือเราเรื่องจิตใจคนแล้วลูกเด้อจิตใจผู้หนึ่งมีแต่เอาเปรียบเอารัดมุม ไม่แต่อยากได้อืม เห็นผิดเป็นชอบอืมอันไหนมันของเขากูอยากได้มั้งมาเป็นของแต่ของรักเอาดิ อืมอันนี้คือจิตหนึ่ง อีกจิตหนึ่งเกิดอิจฉาริษยาในมุกในใจ เห็นเขาได้รับได้ดีบ่อยากให้เขาห่างเขาไม่ บ่อยากให้เขาได้ดีลืมอืม มันดีก็กูจริงยาวยาวยาวกูที่ให้ใครมันเห็นกูดิกูรักคนผ่าท่าน นี่คืออีกจิตแบบหนึ่ง จิตที่สาม จิตที่สาม คือจิตดี ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ถึงวัดถึงว่าเขาถึงพระพุทธเจ้า อยากกินอยากท่าม ด้วยใจใช้สะอาด เห็นเพิ่งเฮ็ดเพิ่งถังยกมือสาธุนำเพิ่งอนุโมทนาสาธุบุญแค่นั้นเขาก็ได้บุญนะลูกนะจิตไม่เบียดเบียนใครจิตไม่อกุศลกับใคร คนแบบนั้นถึงจะเจริญนะลูกนะ เจริญด้วยศีลเจริญด้วยธรรมเจริญด้วยใจเจริญด้วยวาจานั่นแหละจังสิยุชุ่มกินเด่นครอบครัวกับสิยุเด่นเป็นทุกข์บ่เบียดเบียนผู้ร้ายอืม เห็นเขาเว้าให้เขาเว้าไปเห็นเขาเฮ็ดให้เขาเฮ็ดไป เห็นเขาเอาของผู้อื่นมาเป็นของเจ้าของไก่เขาเฮ็ดไป ใครทำใครได้นะลูกเนาะ พ่อก็ยังบอกเลยการทำบุญผู้ใดทำผู้นั้นได้การทำบาปผู้ใดทำผู้นั้นได้ขอให้กันไม่ได้ เพราะว่าเขาเรียกแล้วไง เราเป็นคนเรียกเองไม่ใช่คนอื่นเรียกให้นะ เพราะฉะนั้น ให้อดทนแล้วลูกเอออดทนบางสิ่งบางอย่างเรายังมีกรรมเก่า ที่เราต้องชดใช้เขาถ้าเราไม่ชดใช้มันก็ไม่หมดในชาตินี้ใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าเราอยากหมดกับเขาชาตินี้ใช่ไหมอีนางสมบังอ่อน ในเมื่อเราอยากหมดในชาตินี้อืม
จ้ะพ่อ จ้ะ
เขาอยากหมดในชาตินี้แม่นบ่ลูกอืม เขาต้องชดใช้ให้มันหมดก็ลูกเด้อชดใช้
จ้ะ
แล้วจะเหลือสิ่งดีๆ อืมบั้นปลายชีวิต เขาถึงได้บรรลุได้ ด้วยตัวเอง เขาใช้กรรมไปสักก่อน ทุกคนมันเกิดขึ้นมามีกรรม มีกรรมดีมีกรรมชั่วอืมติดกรรมเก่าและก็ติดกรรมใหม่ มีแล้วลูกกรรมใหม่คือเขากำลังเริ่มทำกรรมใหม่คือกำลังเขาเริ่มก่อ ถ้าเราไม่ก่อมันก็ไม่เกิดนะสำหรับกรรมใหม่แต่กรรมเก่า มันต้องลบล้างลบล้างเพื่อหนังคือการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เออถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไว้ในหมกในใจ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรปฏิบัติดูปฏิบัติถือศีล มันจังถือ รุดพ้นได้ ปฏิบัติด้วยตัวเอง ว่าแม่นเอาเงินมาถือเอาได้บ่ได้ ถือให้ว่ามีกรรมบ่แม่นนะ มีกรรมลูก นี่แหละพอเขาเลยพาลูกร้านเฮ็ด เฮ็ดบุญ สร้างอานิสงส์สร้างบุญสร้างกุศล ให้เขา ให้เจ้าของพอ นะ มันจังสิผ่านพ้นไปด้วยดี ถามแล้วมือนี่อีร่างสมบังอ่อนอยากถามว่า ดวงผู้ขาเป็นยังไงพอถึงมีโชคมีลาภว่าขั้นว่ามีถือว่าถึงมี เป็นยังถือว่าไม่ ให้แข็งกันมากจังถือเป็นยังถือว่ามีวันที่สิบหกแล้ว วันที่สิบหกแล้วหรือแล้ว มีแท้แน่นอนวันที่สิบหกออกแท้แน่นอนวันที่สิบหกหูจักว่ะ พ่อถือบอกวันที่สิบหกนั่นน่ะ
บ่มีเงินซื้อดอกพ่อ
นั่นน่ะพ่อบอกว่าที่สิบหกถือชื่อกับชื่อว่าถือกับอะไรหรอกแต่ แต่ว่าพอบ่ให้ยืมแล้ว บ่มีพอกับบ่ให้ยืมแล้วแต่ว่าออกวันที่สิบหกแข่งแน่นอนเด้อคือมันสมบังอ่อนจำไว้เด้ออืม บ้าป่าไว้กับว่าอยู่ออกสิบหกอีหลีเลย อืม พอเท่านั้น
พ่อ
พอให้โตเดียวให้วันที่สิบหก แล้วพ่อว่าให้อีกพ่อให้วันที่สิบหกเข้าใจไหม ว่าไงลูกอืม อืม
ลูก ลูกอยาก
อืม
ถามว่านี่ล่ะลูกก็อยาก อยากไปได้แบบว่าให้
อืม
เปิดทางให้ลูกแหน่ลูก โตคนเดียวลูกบ่รู้ว่าลูกสิเฮ็ดจั่งใด
เอา เอาอยากมาหาพ่อว่ะ อยากเดินได้ว่ะ เปิดทางให้ได้พอคือพอบอก ถ้ายังไม่หมดกรรมทำยังไงก็ไม่ได้ เนาะ อยากให้อีพอชอยพอชอยได้ผ่อนหนักเป็นเบาแค่นั้น จะให้ช่วยหมดเป็นไปไม่ได้นะลูกนะเราต้องช่วยตัวเองบางทิ้งบางอย่างข้าวกอมากมันจังเกิดแล้วลูกเด้อในเมื่อมันเกิดแล้วจะให้ผู้อื่นมาโรคร่างให้มันบ่ได้นะ อืม หูแกงตาทิพย์กับกิน กรรมอยู่ส่วนกรรมนะลูกนะบุญอยู่ส่วนบุญมาลูกอืม นั่นแหละ ทนรับใช้ไปก่อนนะลูกนะเดี๋ยวก็คลี่คลายไปในทางที่ดี มีหลักเวรกรรมไม่มัดชูขู่ชูข้องนางนะลูกขอให้เข้าร่างกายแข็งแรงกับพ่อนะลูกเนาะ บ่เก็บบ่เป็น ยังไม่ร่มหาใจยังไม่โอกาสอยู่ดอก พอสิชอยอยู่ดอก แต่ว่าชอยบ่เต็มร้อยเด้อชอยหาชิบหาชิบเข้าใจว่า ชอยได้แค่หาชิบหาชิบนั่นจะเขาไปคิดแต่ละหน้าเอาเข้าใจโอเคเนาะ เข้าใจไหมว่าอีร่างหนักเนาะ ไม่หนังบ่
แม่สมพร
เอออีร่างสมพ่อมาอีร่างสมบังอ่อน อีร่างสมพ่อมา